สวัสดีครับ Double M Channel ครับผม
ดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Double M Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพาทุกคนไป
ไปไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เรากำลังจะบินไปที่โอซาก้า เดี๋ยวเราต้องแวะ ที่ประเทศเวียดนามเมืองฮานอย เพื่อเปลี่ยนเครื่องบินหนึ่งวัน เดี๋ยวเราจะไปทำคลิป one day trip ที่ฮานอยครับโอเค bye นั่นแหละครับทุกคนฟังไม่ผิดหรอก เราจะไปโอซาก้ากัน แต่เที่ยวบินที่เราจองมันไม่มีบินตรงไปโอซาก้านะครับ มันมีต้องแวะระหว่างทางที่เวียดนามเมืองฮานอย เราก็เลยจะถือโอกาสพาทุกคนไปสำรวจ ย่าน Old quarter ของเมืองฮานอยกันนะครับ ไปกินไปเที่ยวไปดื่มด่ำบรรยากาศวิถีชีวิตของผู้คนที่นั่นกันนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สนามบินโหน่ยบ่ายฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ เราบินมาจากสุวรรณภูมิใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เราแวะเปลี่ยนสนามบินที่นี่ แต่ว่ามันใช้เวลาสักตั้ง สิบ ชั่วโมงนะอยู่ที่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องนะครับ
ใช่แล้วก็เลยจะรอเปลี่ยนเครื่องแล้วก็เลยจะออกไปเที่ยวฮานอยกันก่อนค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าที่ฮานอยเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ
จะไปกินอะไรกันบ้าง
ไปที่แรกที่เราจะไปที่ไหนครับ
โบสถ์โจเซฟ
หยอโจเซฟ
ใช่
ครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากสนามบินแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่เวียดนามนี่เราก็จะเรียก Grab นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้า แล้วก็เรียก Grab แถวนี้
เริ่มบัส
Shuttle bus
เชลเตอร์บัส
อันนี้ก็สามารถนั่งรถเข้าเข้าเมืองได้นะครับ
ไปไหม
ไปไหม แล้วถ้าหลงนะ
หลงก็หลง เราต้องถาม
ไม่รู้ว่ามันนั่งเข้าเมืองไปทางไหนนะเราไม่ได้หาข้อมูลมาขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราเรียก Grab ไปดีกว่าครับ การเดินทางจากสนามบินโหน่ยบ่าย ไปยังตัวเมืองฮานอยก็ไม่ได้ยุ่งยากกันนะครับ เพียงคุณเปิดแอปพลิเคชัน Grab ขึ้นมา ไปที่การเดินทางแล้วก็เลือกสถานที่ที่คุณจะไปได้เลยนะครับ ส่วนการเดินทางของเราสองคนนะครับ เราก็จะไปที่โบสถ์เซนต์โจเซฟนะครับ มีค่าใช้จ่ายประมาณ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ดอง หรือราวๆประมาณ ห้าร้อย บาทไทยนั่นเองนะครับ เราก็สามารถเลือกจ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือเป็นเงินสดก็ได้นะครับ คำเตือนถ้าคุณใส่ซิมที่เวียดนามแล้ว แล้วคุณผูกบัตรบัญชีกับแอปพลิเคชัน Grab แล้วให้ดูดีๆนะครับ ว่ามันจ่ายไปหรือยังนะครับ ไม่งั้นคุณจะจ่าย พี่ Grab เขาสองรอบเลยนะ
ครับตอนนี้เราก็ถึงนะครับ
โบสถ์โจเซฟ
โบสถ์โจเซฟนะครับ หรือว่า เซนต์โจเซฟ รู้สึกว่าแถวนี้จะวุ่นวุ่นวายเรื่องรถ ข้ามเลยข้ามเลย เดี๋ยวตอนกลางคืนที่นี่เขาก็จะเปิดไฟด้วยนะครับ เนี่ยมันจะมีนักนักท่องเที่ยวเยอะเลย ว่าไงฮะ
ฮะ
รีบถ่ายเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปกันที่นี่สักพักหนึ่งก่อน แล้วค่อยไปเดินแถวรอบๆ รอบๆเมืองแถวนี้ต่อนะครับ
วิหารเซนต์โจเซฟหรือว่าโบสถ์เซนต์โจเซฟนะครับ เป็นโบสถ์ของนิกายโรมันคาทอลิก ถูกสร้างขึ้นหรือฟื้นฟูช่วงปลายปีศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ โดยนักบุญอุปถัมภ์เซนต์โจเซฟนั่นเอง ถูกสร้างออกแบบตามสถาปัตยกรรมต้นฉบับจากฝรั่งเศส สไตล์กอธิก โบสถ์นี้เป็นศูนย์รวมชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในฮานอย และเป็นโบสถ์เก่าที่สุดของเวียดนามด้วยครับ วันนี้เรามาวันอาทิตย์พอดีครับ เขากำลังประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพอดีเลย ถ้าใครคิดจะมาถ่ายรูปวันนี้แล้วก็โอ้โห บอกเลยว่ายากหน่อยนะครับ โบสถ์นี้ก็ยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะครับ หลั่งไหลกันมาถ่ายรูปมาชมบรรยากาศโบสถ์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองฮานอยประเทศเวียดนามเลยนะครับ
เนี่ยครับข้างทางมันก็จะเป็นร้านประมาณแบบนี้ ไปเรื่อยๆเลย วันนี้เราไปหาของกินก่อน บอกเลยว่าถนนที่นี่วุ่นวุ่นวายมากเลย
เดินถัดมาจากตัวโบสถ์เซนต์โจเซฟไม่ไกลมากนะครับ เราก็จะพาทุกคนไปกินร้าน Noodle and Roll นะครับ แต่วันที่เราไปเนี่ยคนแน่นเต็มร้านเลย เราเลยเลือกร้านข้างๆครับ ก็จะเป็นร้านเฝอแบบ local ข้างทางนะครับ
จริงๆเราก็อยากพาทุกคนไปกินเมนูอื่นๆบ้างนะครับ แต่มันต่อคิวยาวครับ เราต้องรีบทำเวลาสักหน่อยครับ
อันนี้ก็คือเฝอแบบร้านแบบ local นะครับ
อันนี้คือเฝอแบบ โล local นะครับแต่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไร
แต่ที่นี่เขาไม่เรียกเฝอนะครับ เขาจะเรียกว่า ออกเสียงว่าโฝ
อย่าเรียกเฝอนะเขางง เรียกว่าฝอ
ไอ้เล้าก็หลงเรียกมาซะตั้งนานเฝอเฝอเฝอเขาคงจะด่าเราในใจว่า
นี่ยังไม่กิน
เฝอบ้านเอ็งดิ
ไม่เฝอเลยนะ มันออกหวานหวานเปรี้ยวๆ เนาะมันเหมือนคล้ายๆต้มยำเลยนะแต่น้ำมันใสมากเลย เนี่ยดูช้อนเขาบ้านเขาเป็นแบบนี้ โคตรเท่ อร่อยฮะอร่อย อันนี้น่าจะเป็นพริกอ่ะ เดี๋ยวลองลองดู มันน่าจะเป็นอะไรอ่ะ เขากินอย่างนี้ไว้ <laughs> ท้องท้องเสียไปทำไงเนี่ย อืมเป็นเต้าเจี้ยว อืมอร่อย ไป
วุ่นวายมาก
เนี่ยเราใช้ชีวิตลำบากมากเลยทั้งรถทั้งทั้งอะไรทั้งโอ้โหคนเดิน อันนี้คือบรรยากาศรอบๆทะเลสาบชื่อทะเลสาบว่าอะไรนะรู้ไหม มันเป็นอยู่ อยู่ย่านโบสถ์นะครับทะเลสาบชื่อว่า ทะเลสาบ หวานเกี๊ยม ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่านะ แต่น่าจะใช่ เป็นทะเลสาบที่สำคัญของ เมืองฮานอยเลยนะครับ มีทั้งประวัติความเป็นมาอะไรพวกเนี้ยหลายหลายหลายอย่างเลย แถวนี้มันก็จะเป็นเหมือนศูนย์กลางนะศูนย์กลางแบบว่า เป็นย่านเมืองเก่าอ่ะเป็นศูนย์กลาง ที่แบบ คนผู้คนพลุกพล่านนะครับใครก็ต้องมาอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับ จะหกโมงนะ ห้าโมงห้าโมงกว่า เราก็ยังอยู่ที่ฮานอยในแถวย่าน เมืองเก่า แถวแม่น้ำ ว่าอะไรนะ ควาน
แหยม
พูดไม่ถูกเหมือนกัน เป็นแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆโบสถ์กับโบสถ์โจเซฟนะครับ ไม่รู้ไม้เซลฟี่มันเหมือนจะมีปัญหา วิดีโอรอบนี้อาจจะสั่นๆนิดนึงนี่ เอ่อน่าจะไปตรงไป โคตรวุ่นวาย เหมือนจะต้องตรงไปก่อน
เออน้องอยากนั่งรถชมวิวรอบเมืองไหมครับ
No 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 thank you no no จริงก็อยากนั่งอย่างเงี้ยแต่ แต่ถ้าแต่ถ้านั่งมันก็จะวุ่นวายใช่ไหม
ใช่
น่าจะดูแบบแลวุ่นวายนะ จริงๆเราจะไปหาของกินกันก่อนนะแต่ว่า เราขอไปเก็บภาพบรรยากาศแถวนี้ก่อน นี่ทุกคนเราถึงแล้วนะครับ นี่นะเป็นแยก เอ่อ เป็นวงเวียนนะครับ ของถนนนี้นะครับ ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบว่า ร้านคาเฟ่ อ่าร้านกาแฟร้านอะไรพวกนี้ต่างๆอยู่ข้างบนตึกนี้เยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นแยกตรงวงเวียนเลยนะครับ นี่ข้างข้างข้างหลังนี้ผมจะเป็นทะเลสาบ นี่ครับ มีสถานที่จัดงานด้วยอะไรด้วยนะครับ
บันหมี่อยากกินบันหมี่
กินบันนี่
ขอมาก็จัดให้นางซะหน่อยฮะ เดินเข้าไปถามพ่อค้าว่าขายยังไง
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละเนาะ
แฮ่ไม่ใช่
หอยอันเปล่า
ตามที่พ่อค้าเขาบอกมาบั๋นหมี่ที่นี่เขาก็จะขายเป็นเซตนะครับ ที่นี่ก็จะไม่มีเนื้อให้เราเลือกนะครับ เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัว แต่เราสามารถเลือกบาร์บีคิวใส่ลงไปในบั๋นหมี่ได้นะครับ ไปกินที่อื่นอาจจะขาย สี่หมื่น ดองนะครับ แต่ที่นี่ หนึ่งแสน ดองนะครับ นึกว่าจะได้ไข่แบบนี้ แต่เปล่าเลยฮะ เป็นไข่เจียวข้างใน
ฮะ
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ร้อนนะ
เราก็นึกว่ามันจะเป็นชุดนะเขาบอกว่าแถมไปเลยแบบบันหมี่ใส่อะไรบ้างทั้งหมดหนึ่งแสน นะครับอันนี้น่าจะใส่ไข่
ก็มี มีมีไข่เจียวแล้วก็มีเนื้อย่าง
ใส่เนื้อ ใช่ทำไข่เจียวด้วยเนื้อย่างเป็นบาร์บีคิวข้างในด้วยนะครับ
ก็ซอส
เทียบก็จะแตกต่างจาก
อร่อยหรือเปล่า
จากที่ที่ฮอยอันนิดหน่อย
มีหอย กัดแล้วนะ
โอเค
<laughs>
ร้อนไหม ร้อน
มันมันหมูมันเหมือนแหนมเลย รสชาติเหมือนแหนมย่าง ลองลองอ่ะ
แตกต่างจากที่นู่นนะ
ใช่
ต้องลองกัดคำเนี้ย อืม
นี่ไง ร้อน แต่ขนมปังมันกรอบดีนะ
อืม
เป็นไงอร่อยพูดไม่ออกเลยเหรอ
อ๋อ
<laughs> นะคะ
อร่อยอร่อยอ่ะ เป็นบาร์บีคิวมา แต่ไข่ แป้งก็กรอบๆโอเคครับ
ตอนนี้เราก็มานั่งพักกันบริเวณริมทะเลสาบฮว่านเกี๋ยมค่ะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดและสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงใจกลางกรุงฮานอย เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนและถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก ทะเลสาบแห่งนี้มีตำนานเล่าว่าจักรพรรดิเลเหล่แห่งราชวงศ์เลได้พ่ายแพ้ในสงครามให้กับกองทัพจีนหลายครั้ง วันหนึ่งพระองค์ได้ล่องเรือมายังทะเลสาบแห่งนี้ และได้พบกับตะพาบยักษ์ที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำและมอบดาบวิเศษให้ จนทำให้พระองค์ได้รับชัยชนะจากกองทัพจีน
เดินถัดมาจากแยกจัตุรัสไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เราก็จะเจอร้านคองคาเฟ่ เป็นร้านคาเฟ่ที่ขึ้นชื่อในเวียดนามนะครับ ที่มีหลายสาขาทั่วประเทศ จุดเด่นของร้านนี้นะครับ ก็จะเป็นมะพร้าวนะครับ ซึ่งอยู่ในเมนูพวกกาแฟร้อน กาแฟเย็น ชา โยเกิร์ต ไอศครีม หรือว่าเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีส่วนผสมของมะพร้าวอยู่ในเมนูด้วยนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ดอง ตกเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ภายในร้านก็จะตกแต่งธีมสไตล์ทหาร แบบย้อนยุคไปในสงครามโลกครั้งที่สอง ออกวินเทจวินเทจหน่อยครับ อืม อร่อยเข้มข้นจัด
Wow.
เมนูที่ผมเลือกมานะครับ มันก็จะเป็นเมนูกาแฟสมูทตี้ปั่นผสมน้ำมะพร้าวนะครับ มันก็จะออกเป็นแบบ น้ำมะพร้าวกะทิข้างบนเหมือนใส่วิปครีมไปเลยอะไรอย่างนี้นะ ละลายในปากมาก แบบว่าละมุนมากเลยฮะ มันแบบว่าหวานมันหอมมะพร้าวเข้มข้นมากครับผม กินทีที่แบบ อื้อหือ สดชื่น ที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดแวะพักที่ดีที่หนึ่งเลยนะครับ ได้ทั้งชาร์จแบต เข้าห้องน้ำ แล้วก็นั่งรอ ตากแอร์เย็นในคาเฟ่นะครับ ชิลไปอีก ต่อไปแล้วก็จะพาทุกคนไปยังถนนต้าเฮียนนะครับ ออกมาจากคลองคาเฟ่แล้วก็ตกใจเลยครับ เพราะถนนที่รถเขาใช้วิ่งผ่านเนี่ย พอจะถึงเวลาประมาณสองทุ่มเนี่ยเขาก็จะปิดถนน แล้วก็จะเปิดเป็นตลาดคนเดินไปตามทางเรื่อยๆเลยครับ
เขาเพิ่งตั้งร้านเมื่อกี้เองนะ
เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์พวกเรามากๆเลยครับ ไม่คิดว่าคนที่เนี่ยเขาจะตั้งร้าน เปิดร้าน หรือว่าเก็บร้านได้ไวขนาดนี้เลยครับ สุดยอดไปเลย
ของที่ขายก็เหมือนบ้านเราเลยเนาะ
ใช่ในตลาดบ้านเรา
ของที่นี่เขาก็จะขายไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ของใช้ gift shop อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ รองเท้า แว่นนาฬิกา เครื่องประดับอะไรทั่วไป เหมือนแบบบ้านเราเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงแยกต้าเฮียน แยกนี้ก็ถือว่าเป็นแยกไฮไลท์เมืองเก่าของในย่านนี้เลยนะครับ พอเริ่มเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอผู้คนมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวเวียดนามเองหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่แห่มาเที่ยวกันในย่านนี้ บรรยากาศสองข้างทางบริเวณของถนนสายนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหาร ร้านเหล้าเบียร์และผับบาร์ โดยส่วนใหญ่แล้วแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะนำโต๊ะเก้าอี้ออกมานั่งข้างนอกบริเวณหน้าร้าน แบบนี้ฮะ จนคนส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็เรียกว่าถนนสายเบียร์ เป็นแหล่งสถานท่องเที่ยวสถานบันเทิงที่วัยรุ่นฮานอยเนี่ยนิยมกันมามากเลยนะครับ แบบว่าร้านเด่นร้านดังต้องย่านนี้เลย ตอนที่เราไปนะครับ เราก็กะจะนั่งสักร้านหนึ่ง แต่ไม่มีร้านไหนให้นั่งเลยครับ เต็มไปหมด ไปทางไหนก็มีแต่คน อุ๊ย นี่นางฟ้า แล้วก็คน คนเต็มไปหมดเลยครับ เดินนี่แทบจะเบียดกันแล้วนะครับ เราเลย ได้จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนกันครับ ว่าย่านแถวนี้เขามี อะไรกันบ้างนะฮะสองข้างทางเนี้ย
เราทำอะไรเสร็จแล้วเรากำลังจะกลับไปสนามบิน แล้วแล้วก็กลับมาสู่โหมดสภาวะวุ่นวายเหมือนเดิม นี่ฮะ เมืองเก่าฮานอย เราจะนั่งรถคันไหนกลับได้เนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ ในแยกของเมืองเก่านะฮะ ไม่รู้ว่าอยู่จุดไหน ของฮานอยนะ แต่ก็ ตอนนี้เรากำลังรอรอรอรถแก๊ป ซึ่งรถติดมากอะทุกคน รถแบบติดโคตรๆนี่เราอาจจะต้องเดินไปสุดถนนนู่นเพื่อ ขึ้นรถ <laughs> กันเลยนะไปเดี๋ยวเราลองเดินไปทางนู้นดู อืม
ข้ามถนนเวียดนามง่ายนิดเดียวค่ะ
ไป นี่แบบ adventure มาก แล้วเราก็ไม่รู้นะจะจะขึ้นรถตรงไหนด้วยนะ เราจะขึ้นรถจาก ตรงไหนได้อะตอนนี้รู้สึกว่าจะติดไปหมด โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองเดินไปสุดถนนตรงนู้นดูนะครับ รถเยอะมากเลยเดี๋ยวผมอาจจะต้อง วางแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะโดนรถชนแล้วก่อน
ชีวิตมันดูวุ่นวายอ่ะเลย <laughs> แต่ไม่ได้มาเที่ยวอ่ะคือผู้ประสบภัยชัดๆเลย
อะไรก็ไม่รู้ฮะวุ่นวายไปหมดรถเยอะแยะ
เลยนี่ระแวงรถตลอดนะ
เราคงไม่ได้กินอะไรแล้วครับเพราะว่า ของกินก็มีแค่สตรีทฟู้ดก็ ร้านพวกคาเฟ่พวกนี้ก็เริ่มปิดแล้ว เรานั่งชาร์จแบตกันอยู่ที่ร้านคลองคาเฟ่ พักใหญ่ๆเลยครับจนนี่มันจะถึงเวลา ไปสนามบินแล้ว
จริงๆเราก็อยากนั่งดื่มร้านชิลตอนดึกๆเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้เราต้องโบกรถแกร็บไปที่สนามบินโหน่ยบ่ายนะครับ ระยะทางกับค่าเดินทางก็เท่าเดิมเลยครับ ที่ที่เราพาทุกคนมาก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ในย่านเมืองเก่าของเมืองฮานอยนะครับ จริงๆเมืองฮานอยยังมีที่เที่ยวอีกเยอะนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเวียดนามเลยนะครับ ไว้มีโอกาสจะพาทุกคนมาที่นี่อีกนะครับ ส่วนวันนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่เมืองฮานอย